ดูการรวบเอเย่นค้ายาในชุมชนนะคะ ดัดแปลงช่องลับเก็บไอซ์ค่ะ ตำรวจชุดปราบปรามยาเสพติดสภ.หาดใหญ่นะคะ ได้มีการจับเอเย่นค้ายาเสพติดในชุมชนสัจกุล ใช้วิธีดัดแปลงช่องลับใต้โต๊ะ วางทีวีเก็บไอซ์นะคะ เจ้าหน้าที่ค้นค้นพบนะคะ แล้วก็ยอมรับบอกว่า แล้วก็ยอมบอกที่ซ่อนค่ะ เจ้าหน้าที่ชุดปราบปรามยาเสพติดสภ.หาดใหญ่นะคะ หรือว่าชุดตะวันเข้าตรวจค้นแล้วก็จับกลุ่มเอเย่นค้ายาเสพติดได้คาบ้านพักในซอยสัจกุลอำเภอหาดใหญ่จังหวัดสงขลา หลังสืบทราบว่ามีการค้ายาบ้าไอซ์และมั่วสุมยาเสพติดในบ้าน โดยไม่สนใจสังคมรอบข้างและไม่กลัวที่จะถูกจับกุม โดยเจ้าหน้าที่ได้มีการซุ่มรออยู่หน้าบ้าน ซึ่งมีการปิดประตูเงียบจนมีชายคนหนึ่งมาเปิดประตูออกมา จึงเข้าล็อกตัวไว้และเข้าไปตรวจค้นภายในบ้าน จับกุมนายอิทธิศักดิ์สิริเดชอายุ สี่สิบสี่ ปี และนายปิยพัฒน์เจน วานิชเจริญกุล ซึ่งเป็นเพื่อนกันเข้าไปเสพยา ตรวจค้นภายในบ้านพบไอซ์อยู่ในถุงน้ำหนัก หนึ่งจุดสองศูนย์ กรัม วางอยู่บนโต๊ะ พร้อมอุปกรณ์การเสพ เจ้าหน้าที่จึงได้พยายามที่จะค้นหาทุกซอกทุกมุม แต่ก็ไม่พบนะคะ พบยาเสพติดเพิ่มเติม และยึดโทรศัพท์มือถือได้สองเครื่อง
จากนั้นได้เค้นสอบผู้ต้องหาจนยอมเปิดปากสารภาพว่ายังมีไอซ์ซุกซ่อนอยู่ในบ้านอีก แปด ถุง หนัก สิบแปดจุดแปดศูนย์ กรัม และพากลับไปค้นใหม่ โดยไอซ์ในดังกล่าวเนี่ยซ่อนอยู่ในขอบลิ้นชักใต้โต๊ะวางทีวี ดัดแปลงเป็นช่องลับสำหรับเก็บไอซ์โดยเฉพาะ พร้อมบอกที่ซ่อนเครื่องชั่งและก็ถุงแบ่งขายซึ่งซ่อนไว้ใต้ฝ้าเพดานของบ้านด้วยนะครับนายอิทธิศักดิ์ก็ให้การว่าซื้อยาบ้าและก็ไอซ์เนี่ยมาจากนายตี้อายุ สามสิบเก้า ปี รู้จักกันตอนติดคุกไม่หลับจำจริงๆในเรือนจำสงขลา ซึ่งตนเนี่ยเคยถูกจับคดียาเสพติดมาแล้ว สอง ครั้ง ล่าสุดถูกจับในข้อหาครอบครองยาเสพติดเมื่อวันที่ แปด กุมภาพันธ์ที่ผ่านมา และอยู่ระหว่างรอลงอาญานะครับ เจ้าหน้าที่จึงควบคุมตัวนายอิทธิศักดิ์ดำเนินคดีในข้อหาจำหน่ายและเสพยาเสพติด ส่วนเพื่อนอีกคนถูกดำเนินคดีในข้อหาเสพยาครับ